สวัสดีครับนักเรียนนะครับเมื่อวานครูให้นักเรียนจดหัวข้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวพร้อมทั้งความหมายนะครับแล้วก็สมบัติ พร้อมทั้งยกตัวอย่างข้อ 1 ข้อ 2นะครับนักเรียนเสร็จเปล่าหรือเปล่านะครับยังไม่มีใครส่งเลยนะครับ วันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังนะครับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียนอาจจะเคยเรียนมาบ้างแล้วตอนอยู่ชั้นม.1 นะครับอันนี้มาทบทวนความหมายของสมการคืออะไรนะครับสมการเนี่ยมันเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับบอกการเท่ากัน นะครับเมื่อเจอเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะครับจริงเราเจอมันตั้งแต่อยู่ประถมแล้วนะครับเจอเครื่องหมายเท่ากับเมื่อไหร่มันก็คือสมการนั่นเองนะครับโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับบอกการเท่ากันสมการอาจมีตัวแปร หรือไม่มีตัวแปรก็ได้อย่างเช่น 3x บวก2เท่ากับ59สมการแบบนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันมีตัว x เป็นตัวแปรนะครับ หรือ8ลบ11เท่ากับลบ3แบบนี้เป็นสมการที่ไม่มีตัวแปรนะครับต่อไปนี้นะครับเป็นตัวอย่างสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียนสังเกตข้อ 1 2x เท่ากับ0มีตัว x เป็นตัวแปรนักเรียนสังเกตเลขชี้กำลังของตัวแปรนะครับมันจะเป็น1ซึ่งเลขชี้กำลังเป็น1เราจะไม่เขียน นะครับแบบนี้เราเรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแต่ถ้าเป็น 2x ยกกำลัง2เท่ากับ0อย่างเงี้ยไม่ใช่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเลขชี้กำลังของตัวแปรจะต้องเป็น1เท่านั้น ข้อ2เศษ1ส่วน 2x บวก3เท่ากับ0ข้อนี้ก็มี x เป็นตัวแปรเหมือนกัน ข้อ3ลบ 0.8y เท่า ลบ 0.8y ลบ 1.4 เท่ากับ0ข้อนี้ y เป็นตัวแปรนะครับตัวแปรอาจจะเป็นตัว x ตัว y ตัว a ตัว b หรือเป็นกอไก่ขอไข่ก็ได้แล้วแต่โจทย์เขากำหนดมาให้นะครับข้อ4 3x ลบ5เท่ากับ0สมการข้อนี้ก็มีตัว x เป็นตัวแปรเช่นกันนะครับอันนี้คือ นักเรียนรู้จักยังครับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวพอเข้าใจนะ ตอนนี้มาดู สมบัติ ครับสมบัติ ของสมการนะครับมีอยู่มีอะไรบ้างข้อ1นะครับสมบัติสมมาตรสมบัติสมมาตรคืออะไรนะครับเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a เมื่อ a และ b แทนจำนวนจริงใดๆเช่นข้อ1 x ลบ3เท่ากับ 2x บวก7หรือ 2x บวก7เท่ากับ x ลบ3ก็คือเราเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับเปลี่ยนตำแหน่งของมันแค่นั้นเองเอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลังข้างหลังไปไว้ข้างหน้า ข้อ2 a บวก b เท่ากับ c หรือ c ก็เท่ากับ a บวก b นะครับถ้าเจอแบบนี้เราเรียกว่าสมบัติสมมาตรนะครับในทางคณิตศาสตร์ข้อ2สมบัติการถ่ายทอดเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c นะครับ แล้วเราก็สรุปได้ว่า a มันก็เท่ากับ c ด้วย เช่น 1 ถ้า x เท่ากับ5บวก7และ5บวก7เท่ากับ12เราก็จะสรุปได้ว่า x มันก็เท่ากับ12ด้วย นะครับข้อ2ถ้า x เท่ากับลบ 3y และลบ 3y เท่ากับ 0.5 เราก็สรุปได้ว่า x เท่ากับ 0.5 ด้วย นะครับอันนี้ข้อ3สมบัติการบวก เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c ก็เท่ากับ ข้อ3เอาใหม่นะครับแสงมันส่องคุณมองไม่เห็น ข้อ3นะครับสมบัติการบวกเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c ก็เท่ากับ b บวก c เมื่อ a b และ c แทนจำนวนจริงใดๆ นะครับข้อ1ถ้า a เท่ากับ5แล้ว a บวก3เท่ากับ5บวก3นะครับอันนี้สมบัติการบวกก็คือเราเอา3มาบวกกับ a ก็ต้องเอา3มาบวกกับ5ด้วย ข้อ2ถ้า a บวก7เท่ากับ2แล้ว นะครับ a บวก7ลบ7ก็เท่ากับ2ลบ7ก็คือเราเอา7มาลบกับ a บวก7แล้วเราก็ต้องเอา7มาลบกับ2ด้วยนะครับอันนี้เราเรียกว่าสมบัติการบวก นะครับข้อที่4ถ้า a เท่ากับ b แล้ว c คูณ a เท่ากับ c คูณ b เมื่อ a b c แทนจำนวนจริงใดๆนะครับอันนี้สมบัติการคูณนะครับสมบัติการคูณนะครับข้อที่4เราใช้สมบัติการคูณได้ดังตัวอย่างนะครับข้อที่1ถ้า m บวก1เท่ากับ 2n นะครับ แล้ว3คูณกับ m บวก1ก็เท่ากับ3คูณกับ 2n ก็คือเราเอา3มาคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับเอา3มาคูณ m บวก1ก็ต้องเอา3มาคูณกับ 2n ด้วย หรือข้อ2ถ้าลบ 3x เท่ากับ15แล้วลบ 3x ส่วนลบ3ก็เท่ากับ15ลบส่วนลบ3อันนี้เราเอาลบ3มาหารทั้งสองฝั่งนะครับหารทั้งลบ 3x และหารทั้ง15นะครับอันนี้เราเรียกว่าสมบัติ นะครับในที่เราจะใช้ในการแก้สมการ แต่นี้ลองมาดูตัวอย่างนี้ นะครับจงแก้สมการลบ1ส่วน 2y บวก2ส่วน3เท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับวิธีที่1เราจะนำ2ส่วน3มาลบทั้งสองข้างของสมการทำไมเราถึงเอา2ส่วน3มาลบเพราะว่า เราจะกำจัดฝั่งเนี้ยให้มันเหลือแค่ตัว y ตัวเดียวแต่ตอนเนี้ยลบเศษ1ส่วน 2y เนี่ยมันบวกอยู่กับ2ส่วน3ถ้าเราจะกำจัด2ส่วน3ออกเราก็ต้องเอา2ส่วน3มาลบ มันก็จะได้ ลบเศษ1ส่วน2 y บวก2ส่วน3ลบ2ส่วน3สวัสดีครับนักเรียนนะครับเมื่อวานครูให้นักเรียนจดหัวข้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวพร้อมทั้งความหมายนะครับแล้วก็สมบัติ พร้อมทั้งยกตัวอย่างข้อ1ข้อ2นะครับนักเรียนเสร็จเปล่าหรือเปล่านะครับยังไม่มีใครส่งเลยนะครับ วันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังนะครับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียนอาจจะเคยเรียนมาบ้างแล้วตอนอยู่ชั้นม.1 นะครับอันนี้มาทบทวนความหมายของสมการคืออะไรนะครับสมการเนี่ยมันเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับบอกการเท่ากัน นะครับเมื่อเจอเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะครับจริงเราเจอมันตั้งแต่อยู่ประถมแล้วนะครับเจอเครื่องหมายเท่ากับเมื่อไหร่มันก็คือสมการนั่นเองนะครับโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับบอกการเท่ากันสมการอาจมีตัวแปร หรือไม่มีตัวแปรก็ได้อย่างเช่น 3x บวก2เท่ากับ59สมการแบบนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันมีตัว x เป็นตัวแปรนะครับ หรือ8ลบ11เท่ากับลบ3แบบนี้เป็นสมการที่ไม่มีตัวแปรนะครับ ต่อไปนี้นะครับเป็นตัวอย่างสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียนสังเกตข้อ1 2x เท่ากับ0มีตัว x เป็นตัวแปรนักเรียนสังเกตเลขชี้กำลังของตัวแปรนะครับมันจะเป็น1ซึ่งเลขชี้กำลังเป็น1เราจะไม่เขียน นะครับแบบนี้เราเรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแต่ถ้าเป็น 2x ยกกำลัง2เท่ากับ0อย่างเงี้ยไม่ใช่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเลขชี้กำลังของตัวแปรจะต้องเป็น1เท่านั้น ข้อ2เศษ1ส่วน 2x บวก3เท่ากับ0ข้อนี้ก็มี x เป็นตัวแปรเหมือนกัน ข้อ3ลบ 0.8y เท่า ลบ 0.8y ลบ 1.4 เท่ากับ0ข้อนี้ y เป็นตัวแปรนะครับตัวแปรอาจจะเป็นตัว x ตัว y ตัว a ตัว b หรือเป็นกอไก่ขอไข่ก็ได้แล้วแต่โจทย์เขากำหนดมาให้นะครับข้อ4 3x ลบ5เท่ากับ0สมการข้อนี้ก็มีตัว x เป็นตัวแปรเช่นกันนะครับอันนี้คือ นักเรียนรู้จักยังครับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวพอเข้าใจนะ ตอนนี้มาดู สมบัติ นะครับ สมบัติ ของสมการนะครับมีอยู่มีอะไรบ้างข้อ1นะครับสมบัติสมมาตรสมบัติสมมาตรคืออะไรนะครับเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a เมื่อ a และ b แทนจำนวนจริงใดๆเช่นข้อ1 x ลบ3เท่ากับ 2x บวก7หรือ 2x บวก7เท่ากับ x ลบ3ก็คือเราเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับเปลี่ยนตำแหน่งของมันแค่นั้นเองเอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลังข้างหลังไปไว้ข้างหน้า ข้อ 2 a บวก b เท่ากับ c หรือ c ก็เท่ากับ a บวก b นะครับถ้าเจอแบบนี้เราเรียกว่าสมบัติสมมาตรนะครับในทางคณิตศาสตร์ ข้อ 2 สมบัติการถ่ายทอดเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c นะครับแล้วเราก็สรุปได้ว่า a มันก็เท่ากับ c ด้วย เช่น 1 ถ้า x เท่ากับ5บวก7และ5บวก7เท่ากับ12เราก็จะสรุปได้ว่า x มันก็เท่ากับ12ด้วย นะครับข้อ 2 ถ้า x เท่ากับลบ 3y และลบ 3y เท่ากับ 0.5 เราก็สรุปได้ว่า x เท่ากับ 0.5 ด้วย นะครับอันนี้ข้อ 3 สมบัติการบวก เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c ก็เท่ากับ ข้อ 3 เอาใหม่นะครับแสงมันส่องคุณมองไม่เห็น ข้อ 3 นะครับสมบัติการบวกเขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c ก็เท่ากับ b บวก c เมื่อ a b และ c แทนจำนวนจริงใดๆนะครับข้อ 1 ถ้า a เท่ากับ 5 แล้ว a บวก 3 เท่ากับ5บวก3นะครับอันนี้สมบัติการบวกก็คือเราเอา3มาบวกกับ a ก็ต้องเอา3มาบวกกับ5ด้วย ข้อ 2 ถ้า a บวก7เท่ากับ2แล้ว นะครับ a บวก7ลบ7ก็เท่ากับ2ลบ7ก็คือเราเอา7มาลบกับ a บวก7แล้วเราก็ต้องเอา7มาลบกับ2ด้วยนะครับอันนี้เราเรียกว่าสมบัติการบวก นะครับข้อที่4ถ้า a เท่ากับ b แล้ว c คูณ a เท่ากับ c คูณ b เมื่อ a b c แทนจำนวนจริงใดๆนะครับอันนี้สมบัติการคูณนะครับสมบัติการคูณนะครับข้อที่4เราใช้สมบัติการคูณได้ดังตัวอย่างนะครับข้อที่1ถ้า m บวก1เท่ากับ 2n นะครับ แล้ว3คูณกับ m บวก1ก็เท่ากับ3คูณกับ 2n ก็คือเราเอา3มาคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับเอา3มาคูณ m บวก1ก็ต้องเอา3มาคูณกับ 2n ด้วย หรือข้อ2ถ้าลบ 3x เท่ากับ15แล้วลบ 3x ส่วนลบ3ก็เท่ากับ15ลบส่วนลบ3อันนี้เราเอาลบ3มาหารทั้งสองฝั่งนะครับหารทั้งลบ 3x และหารทั้ง15นะครับอันนี้เราเรียกว่าสมบัติ นะครับในที่เราจะใช้ในการแก้สมการ แต่นี้ลองมาดูตัวอย่างนี้ นะครับจงแก้สมการลบ1ส่วน 2y บวก2ส่วน3เท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับวิธีที่1เราจะนำ2ส่วน3มาลบทั้งสองข้างของสมการทำไมเราถึงเอา2ส่วน3มาลบเพราะว่า เราจะกำจัดฝั่งเนี้ยให้มันเหลือแค่ตัว y ตัวเดียวแต่ตอนเนี้ยลบเศษ1ส่วน 2y เนี่ยมันบวกอยู่กับ2ส่วน3ถ้าเราจะกำจัด2ส่วน3ออกเราก็ต้องเอา2ส่วน3มาลบ มันก็จะได้ ลบเศษ1ส่วน2 y บวก2ส่วน3ลบ2ส่วน3